สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูบอสและวิชาภาษาไทยอีกแล้ว นักเรียนครับในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนกันไปในเรื่องของชนิดของคำแต่ว่าเป็นคำนามใช่ไหมครับ ยังจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากครับนักเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในชนิดของคำเป็นเรื่องของคำสรรพนามนั่นเองว่าจะเป็นอะไรนะครับคำสรรพนามเนี่ย คำสรรพนามหมายถึงอะไรคำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนาม คือคำที่ใช้แทนชื่อคน สัตว์ หรือว่าสิ่งของนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีก นักเรียนครับคำสรรพนามเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากเลยนะครับ ซึ่งในป .4 ของเราเนี่ยก็มีเรื่องที่ควรรู้ไว้นั่นก็คือคำสรรพนามที่เป็นบุรุษสรรพนามนั่นเอง นักเรียนครับบุรุษสรรพนามจะคืออะไรเราไปดูกันเลยครับ บุรุษสรรพนามหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้กล่าวถึง แบ่งได้3ชนิดดังนี้ครับนักเรียน สรรพนามบุรุษที่1ใช้แทนตัวผู้พูด เช่น ผม ฉัน ข้าพเจ้า พวกเรา หนูก็ใช้ได้นะครับ 2. สรรพนามบุรุษที่2ใช้แทนคู่สนทนาหรือผู้ฟัง เช่น คุณ เธอ แก เป็นต้นครับ และ 3. สรรพนามบุรุษที่3แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เช่น หล่อน เขา มัน ท่าน เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้สรรพนามกันดีกว่า นี่ครับนักเรียน สรรพนามบุรุษที่1ใช้แทนตัวผู้พูด อย่างเช่นคำว่า ฉันชอบอ่านหนังสือในห้องสมุด คำว่าฉันเนี่ยเป็นสรรพนามบุรุษที่1นะครับ แทนตัวผู้พูด ผมมีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังนักเรียนครับ ผมเป็นสรรพนามบุรุษที่1แทนตัวผู้พูดนะครับ นี่มาต่อกันที่สรรพนามบุรุษที่2ใช้แทนผู้ฟัง อย่างเช่นคำว่า วันนี้เธอจะไปขายของไหม เธอแทนตัวผู้ฟังนะครับ หมายถึงคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่นั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียน คุณทำอาชีพอะไรครับ คุณแทนตัวผู้ฟังนะครับ หรือคู่ที่เรากำลังคุยด้วยนั่นเอง และต่อมาครับนักเรียนสรรพนามบุรุษที่3ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงอย่างเช่น พ่อไม่สบาย เขาจึงไม่ได้ไปเที่ยว เห็นไหมครับนักเรียนคำว่าเขาเนี่ยแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เหมือนเรากำลังพูดกับเพื่อนอีกคนนึงใช่ไหมครับ แล้วเรากล่าวถึงอีกคนนึงนั่นก็คือเขานั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียน แมวตัวนั้นมันกำลังกระโดด มันแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนั่นก็คือแมวนั่นเอง เหมือนเราคุยกับเพื่อนอีกคนนึงอยู่ แล้วเห็นแมวพอดีเราก็พูดขึ้นว่า แมวตัวนั้นมันกำลังกระโดด เพราะฉะนั้นมันแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนั่นก็คือแมวนั่นเอง นักเรียนครับทีนี้เรามาทดสอบความรู้ที่เราได้เรียนกันไปดีกว่ากับกิจกรรมไหนเอ่ยคำสรรพนามนักเรียนครับครูจะขึ้น ประโยคหนึ่งประโยคแล้วให้นักเรียนหาคำสรรพนามให้เจอนะครับ นี่อย่างเช่นประโยคแรก ฉันดีใจที่เธอมาโรงเรียน นักเรียนครับคำไหนเป็นคำสรรพนามบ้างเอ่ย ใช่แล้วครับนักเรียนคำว่าฉัน ฉันเป็นสรรพนามแทนตัวผู้พูดนะคะเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ยังมีอีกไหมครับในประโยคนี้ที่เป็นคำสรรพนาม ใช่แล้วครับนักเรียนนั่นก็คือคำว่าเธอ เธอแทนตัวผู้ฟังเป็นสรรพนามบุรุษที่สองนั่นเอง ต่อมาครับนักเรียนพวกเราจะไม่รังแกมันอีกแล้ว ในประโยคนี้มีคำสรรพนามไหมครับ ใช่แล้วครับนักเรียนคำว่าพวกเราก็เป็นคำสรรพนามนะครับเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนตัวผู้พูดนะครับ ยังมีอีกไหมเอ่ย คำว่ามันนะครับคำว่ามันแทนตัวผู้ที่ถูกกล่าวถึงนั่นเองเป็นสรรพนามบุรุษที่3นะครับเก่งมากๆเลย เธอชอบผีเสื้อเพราะมันสวย ในประโยคนี้มีคำสรรพนามไหมครับ แน่นอนต้องเป็นคำว่าเธออยู่แล้วใช่ไหมครับ เธอเป็นคำสรรพนามบุรุษที่2นั่นเองแทนผู้ฟัง และมันนะครับเป็นสรรพนามบุรุษที่3แทนผู้กล่าวถึงนั่นก็คือกล่าวถึงผีเสื้อนั่นเองใช่ไหมในประโยคนี้ เก่งมากๆเลยครับนักเรียนถ้านักเรียนอยากเล่นต่ออีกครูก็มีให้นักเรียนได้เล่นใน แบบฝึกหัดนะครับนักเรียนเหมือนกันเลยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้าที่54ข้อ3นะครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนทีนี้นักเรียนก็น่าจะเข้าใจเรื่องคำสรรพนามเพิ่มมากขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้ครูบอสก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะครับตั้งใจเรียนวิชาทุกวิชาเลยและขอให้นักเรียนมีความสุขในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ครูบอสต้องขอตัวลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ